GarminForerunner สองสามห้า นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือหน้าจอแสดงผลภาพไม่ได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่อง อา ทำงานอยู่นะครับนี่นะฮะแสดงผลแบบนี้ก็มีอยู่ สอง อย่างนะครับ หนึ่ง ชิประบบไฟชำรุดที่บอร์ด หรือว่า สอง เป็นที่ชุดหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ เพราะว่าทุกอย่างอยู่ข้างในทั้งหมดนะครับ ก็ตรงนี้ลูกค้าก็แจ้งว่าถ้าหากซ่อมได้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปิดออกมาทดลองซ่อมนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อ กันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ